เพื่อจริงๆแล้วการเขียน strategy map หรือแผนที่กลยุทธ์ จะบอกถึงเหตุและผล ของการที่เรา จะ บรรลุหรือไปสู่วัตถุประสงค์นั้นหรือเปล่า
รวมกันแล้วเรามองเห็นทิศทางเดียวด้วยกันนะแล้วเราก็ยืนยันในระบบกระบวนการที่เราจะอยู่ได้อย่างสมเหตุสมผลมีทิศทางการวางค่าใช้จ่ายรายได้ที่ได้ จากระบบงบประมาณและรายได้จากระบบนอกงบประมาณเราจะบริหารเป็นอย่างไรเพื่อจะให้มันอยู่ได้อันนี้คือเป้าหมายที่เราอยากได้
ถ้าเรา คือทีมเดียวกัน เรื่องนี้จะมาเรื่องนี้จะทำได้และเรื่องนี้จะไปได้แม้มีข้อจำกัดหรือมีปัญหาอุปสรรคถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งและเราต้องมาช่วยกัน ใครที่มีมากกว่าต้องเอื้อเฟื้อกับคนที่มีน้อยกว่า ใครที่ ยังไม่รู้ตัวเอง ต้องประเมินตัวเองได้แล้วว่าเรามีโหว่เรามีอ่อนอยู่ตรงไหนและเราควรจะพัฒนายังไง เอื้อมมือกันคนละนิดค่ะ ถ้าภาพนี้คือภาพจิ๊กซอว์ของกรุงเทพมหานครในด้านการแพทย์และสาธารณสุขมันจะมีบางชิ้นของจิ๊กซอว์ที่จะต้องยื่นไปให้คนอื่น มันจะมีบางชิ้นของจิ๊กซอว์ที่จะต้องรับคนอื่น อย่างเชื่อมประสานสอดคล้องเป็นภาพเดียวกัน
ตอนคุณหมอออกแบบว่าไอ้สิ่งที่วางไว้ทำยังไงให้ทำได้เนี่ยแหละเดี๋ยวคุณหมอต้องกลับมาหาข้อมูลของอาจารย์ว่าคุณหมอทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วได้แค่ไหนอยู่แล้วมันเพราะอะไรและจะให้แก้ยังไง
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์